นับแต่นี้เธอจะไม่ใช่เด็กน้อยในไร่อ้อยอีกต่อไป
ทราบมาว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยร้องเพลงได้ ทั้งทั้งที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้จริงหรือเปล่าครับ
เรียนมาน้อยอะค่ะ ก็เลย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ตำนานของราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวของไทย
ถ้ามาลำบากนะ กลับสุพรรณก็ได้นะ
หมอบอกว่าหนูเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองแม่
แล้วก็ นั่นก็เป็นความฝันตอนเด็กๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าวันเวลาผ่านไปแค่ สามสิบสาม ปี ก็ เป็นไปได้จริงๆ
พฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Thai Film True Vision ช่อง หนึ่งสามเจ็ด
หนังเรื่องพุ่มพวงเนี่ยเป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตอนนี้หนังเรื่องพุ่มพวงเข้า Netflix แล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยดูกันมาบ้าง บางคนดูมาแล้วก็เกิดคำถามนะครับว่าหนังเรื่องนี้สร้างจากความเป็นจริงเป๊ะเลยหรือเปล่า ต้องตอบตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่ครับ เนื้อเรื่องในหนังเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตของแม่ผึ้งเท่านั้นครับ
ค่ะก็มินจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ ก็ของสำหรับมินจริงๆมีหลายคนค่ะ แต่ว่าคนแรกเลยแล้วก็เป็นคนที่ยัง เป็นแรงบันดาลใจแทบจะทุกย่างก้าวทุกการประสบความสำเร็จในชีวิตของมินก็คือแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามขึ้นมา
มันมี
ถามว่า
บทสนทนาหนึ่งที่มินที่ไปบอกคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อผมหรือเปล่า ผู้ชาย
อยากได้วิก <laughs> แล้วก็
ไม่ใช่คุณพ่อผมนะครับแต่ว่ามีตัวตน
ก็หัวหน้าดังไม่พอก็ก็เลยต่างคนก็ต่างแยกวงกันไปซึ่งก็ เหมือนเวรกรรมนะคะอยู่ดีๆแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลย กลับบ้านจากบ้านจากโผมาก็ได้มาอัดเสียงในช่วง ปีสองสองสองสามอีกครั้งหนึ่งอาจารย์มนเมืองเหนือ เจอเข้าก็เลยบอกว่ามีทางแน่แต่ต้องเปลี่ยนชื่อ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เขาบอกอาจารย์ชื่ออะไรเอาพุ่มพวงเพชรอีสานแล้วกันนะ
ก็เพราะดีนี่ครับ
ก็ดีค่ะ หนูเลยบอกว่า แล้วถ้าเกิดเขามาทักทายหนูก็คิดว่าหนูเป็นคนอีสานแล้วหนูพูดเขาไม่ได้หนูไม่โดนเหรอ
อ๋อเพราะจริงๆเป็นคนสุพรรณ
ใช่หนูเป็นคนสุพรรณก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แกก็บอกว่า เอาดวงจันทร์แล้วกันมันสูงดีแกว่าอย่างนี้ค่ะหนูก็บอกโอ้อาจารย์พุ่มนะ ทั้งพุ่มแล้วก็พวงอีกนะ แล้วก็ จันทร์อีกนะโอ้มัน มันไม่เกินไปเหรอแกบอกไม่ได้ต้องชื่อนี้ พุ่มพวงนี้ที่เกิดขึ้นมาจริงๆดังขึ้นมาจริงๆคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนมาถึง สองเจ็ด สองแปด จนถึง สองเก้า ก็ได้ได้เพลงดีของอาจารย์รบภูริรัตน์คือเปลี่ยนแนวมา
ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่
ลูกเอ๋ย นับแต่นี้ เธอจะไม่ใช่เด็กน้อยในไร่อ้อยอีกต่อไป หมดเคราะห์หมดโศกกันเสียที
ก็หลังจากนั้นพอ
นับแต่นี้ ชื่อเสียงเรืองรองจรัสรุ่ง เหมือนแสงจันทร์ เพลงของลูก จะต้องเป็นที่ชื่นชอบของใคร
อยากจะมีเสื้อผ้าสวยๆ
ไม่รู้
ก็ตาม
ใส่
เพราะหรือเปล่าแต่อามิน
อยากจะมี
เป็น
จะบอกว่าท่าน
บ้าน อยากจะมีรถอยากจะมีห้องแต่งตัว
ถ้าอยากดูพุ่มพวงดวงจันทร์
อยากจะมีรองเท้าส้นสูงสีแดงใส่
ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่มาเป็นเวอร์ชันของ
ซึ่งเป็นความความฝัน
เอ่อ You Is You ก็
แล้วก็อยากจะมีอะไรแต่มีอะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็
ฝาก
เคยมีความคิดว่า
ให้มินเข้ารอบด้วยนะคะ แล้วก็
ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยครอบครัวเราคงจะมีความสุข
ถ้าคุณต้อมรัชนีกรหรือใครหลาย ๆ คนสามารถ cover แม่ได้มินก็ขอ cover แม่เพิ่มในบนเวที
แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าวันเวลา
Universe is You You Is You นะคะขอบคุณจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ้ยสวัสดีค่ะ
ขอ music ค่ะ
เป็นมันมันและอุ้นนาจะจับแค่เล่นเบาเบา
เดี๋ยวจะทำท่าจับน้องเพชรยังไงคะอยากเห็น
อะไรนะคะ
ท่าจับน้องเพชรยังไงเพราะมีสายตาสายตาสายตาแบบไหนคะ
ได้กระแส ระวางมือแม่ให้บนหัว
อ่ะเบิร์ดเบิร์ดจะต่อเลยเบิร์ดจะ ความที่จะรวบรวมความตั้งใจของเขาเองณมุมตรงนั้นเพื่อที่จะทำออกมาให้มันสำเร็จ ตรงนี้ถือว่าเป็นความประทับใจและความตั้งใจมากนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็เสียงเพราะนะคะ acting ดี
หลายๆอย่าง แล้วก็
หัวใจโศก
นั่นก็เป็นความฝันตอนเด็กๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าวันเวลาผ่านไปแค่
แสนวิโยค หาใคร
สามสิบสาม ปีก็
ที่ไหนเหมือน
เป็นไปได้จริงๆกับเวที
ในตาเยิ้ม
You Is You ค่ะ
ยิ้มพยัก
อืม
ยังคอยเตือน
เขียนหนังสือได้หรือเปล่าอ่านออกไหมก็ไม่ค่อยเรียนมาน้อยอะ
อ่า อ่าคุณพึ่งนะครับเขา
เพียงเดียว
ทุกคนก็จะทราบอยู่
ไม่ลาลับดับนิรันดร์
เขียนก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้ว
เห็นบอกว่าเซ็นลายเซ็นยังต้องให้ใครเซ็นนะครับ
ใช่ เมื่อวานเอ้ยสองสามวันที่เพิ่งไปงานโลกดนตรีแล้วก็มีแฟนคลับมาโบกมือแล้วขอลายเซ็นเพิ่งจะบอกเลยว่าเซ็นไม่ได้จริงๆเซ็นไม่เป็นอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็เรื่อง
ดนตรี อ่า แม่แม่พึ่งรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เซ็นลายเซ็นกันแล้วนะครับเขาเซลฟี่
เขียนไม่ออกใช่ ก็
รู้จักไหมครับเซลฟี่
อ๋อเพิ่งรู้จากคุณวิทยวัฒน์เนี่ย
เซลฟี่ก็ถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ยครับอ่า
อ่าค่ะ
พี่พึ่งครับทำไมถึงสนใจ ร้องเพลงอยู่ดีๆโลกดนตรีเมื่อสองวันที่แล้วตอนนี้จะขึ้นเวทีนางงามซะแล้ว You Is You
เออเขาบอกว่าเขาจ้างงานพึ่งให้มาโชว์ตัวค่ะพี่พึ่งยังไม่รู้ว่านี่คือเวทีนางงามเหรอ
อ้าวเหรอ
อันนี้คือนางงามใช่ไหมคะเขาเขาบอกว่าเนี่ยคุณพึ่งจะต้องกรอกใบสมัครนะแล้วก็อัดคลิปหนึ่งนาทีพึ่งก็คิดว่าเป็นการจ้างงานไปอาจจะเป็นร้องเพลงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นนางงามก็โอ้นางงามที่เพิ่งรู้จักล่าสุดก็คุณปุ๋ย
อืม พี่ปุ๋ยพรทิพย์
ใช่ค่ะใช่
อ่า วันนี้คุณพึ่งไม่ใส่ชุดลายเสือมาเหรอครับวันนี้
ต้องบอกลายเสือจริงๆอ่าเราเก็บไปที่ห้องนภาลัยที่โรงแรมดุสิตธานีดีกว่าไหมคะคุณวิทยวัฒน์
ดุสิต อ๋อตอนนี้ไม่มีดุสิตธานีแล้วครับดุสิตธานีเก่าหายไปแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่ถึงเขาถูกทิ้งเหรอคะ
มันมันเก่ามากแล้วครับทุบทิ้งไปแล้ว
งั้นใส่บนเวที U U is U ได้ไหมคะได้เหรอโอเค้ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าเพิ่งได้ไปถึงรอบที่เป็นเวทีก็คงจะดีแล้วก็เราจะได้ย้อนบรรยากาศในการที่เป็นคอนเสิร์ตของโรงแรมดุสิตธานีดีไหมคะคอนเสิร์ตชุดลายเสือที่ใครๆต่างแบบว่าอยากจะเห็นตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่อยู่ได้ได อ่า อ่า ตอนนี้ชีวิตโอเค
ดีไหมคะ
ตอนนี้ชีวิตโอเคดีไหมจริงๆถ้าให้พึ่งนั่ง time machine ถ้าเป็นศัพท์ตอนนี้นั่ง time machine มาในยุคหกแปดพึ่งก็คงอยากจะพาตัวเองไปรักษาถ้าพึ่ง ยังแข็งแรงอยู่มันก็คงจะมีเพลงให้ ลูกๆทุกคนได้ฟังนะคะมันมันมันพึ่งอยากจะบอกว่าชีวิตคนเราอ่ะมัน ไม่รู้จะไปถึงตรงไหน ใช่แต่ว่าการทำทุกวันทุกอย่างให้ดีที่สุดก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ควรทำ
อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าแม่พุ่มพวง เสียชีวิตด้วย โรคที่ตอนนั้นถือว่าเป็นโรคใหม่เนาะแม่พุ่มเนาะ
ค่ะ
เอส แอล อี โรคแพ้ภูมิตัวเอง ถ้าเกิดว่าแบบแม่พุ่มยังอยู่เนี่ยก็คงจะมีผลงานต่อไปเรื่อยๆ ผลงานที่ให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักลูกทุ่งที่ล้ำสมัย เขาเรียกว่าตอนนี้คนก็รู้จักแม่พุ่มพวง ยังยังคงเอาเพลงของแม่พุ่มพวงไปใช้บนเวทีประกวดร้องเพลง หรือเอามาร้องใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะแม่พุ่มพวงไม่ต้องไม่ต้องเสียใจค่ะ เพลงลูกทุ่งยังอยู่กับเราค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ จริงๆ ถ้าถ้าทุกคนอยากจะจะ ให้เสียงเพลงกลับมา โดยที่ให้ยังเป็นพึ่งในการถ่ายทอดก็ เดี๋ยวเราเจอกันบนเวที You Is U เนาะ ตำนานเราจะปลุกตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมตอนนี้หลายคนตื่นเต้น
ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่ cover ให้เหมือนแม่พุ่มพวง แต่ว่าเอาใจของแม่พุ่มพวงเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของพี่มีนด้วย You Is You ในครั้งนี้ก็คือเหมาะแล้วที่จะต้องมา cover เป็นแม่พุ่มพวง
ใช่ค่ะ
มีมีคำไหนที่อยากจะใช้เวทีเนี้ย เพื่อบอกให้กับคนที่ติดตามไหมคะว่าแบบอยากจะบอกเขาเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ ขอขอเป็นคำประโยคนี้วลีนี้นะคะแม่ คือตอนเด็กๆเคยฝันว่าอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีรองเท้าส้นสูงสีแดงใส่ อยากจะมีอะไรตรงนี้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็นั่นก็เป็นความฝันตอนเด็กๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าวันเวลาผ่านไปแค่ สามสิบสาม ปี ก็ เป็นไปได้จริงๆกับเวที
อืม
You Is U ค่ะ
อืม